ซาร่าเปิดใจครั้งแรกหลังปิดฉากรัก สิบสี่ ปี แจงเหตุถอยความสัมพันธ์ เป็นข่าวทำช็อกวงการบันเทิงอีกเรื่องหนึ่ง หลังจากที่หนุ่มเต้ยธโนทัยออกมาโพสต์ ไอ จี Story ว่าแฟนขอเลิก ซึ่งหมายถึงนักร้องสาวซาร่า นลิน โฮเลอร์ หรือซาร่า AF คู่รักที่คบกันมานานถึง สิบสี่ ปี และก่อนหน้านี้ทั้งคู่ก็มีแพลนที่จะจัดงานแต่งงานด้วยกันล่าสุดวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ หกสี่ ซาร่าได้โพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี Story ของเธอ โดยเธอได้ระบุว่าไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ซาร่าสบายดี เศร้าบ้าง เป็นธรรมดา ขอบคุณมาก ทุกคนมีหลายเหตุผล เมื่อเราลดความยึดติดในตัวตน เราจึงได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นี้ เราได้สื่อสารกันแบบผู้ใหญ่ ความคิดเรา การกระทำเราเกิดขึ้นไปแล้ว เจ็บปวดมากทั้งสองฝ่าย ณ วันนี้เราถอยความสัมพันธ์เพื่อมองภาพกว้างขึ้นระยะห่างทำให้เห็นความหมายวันที่เราเข้าใจในชีวิตและศรัทธาในความรัก เส้นทางต่อไปก็อยู่ที่เรา ตอนนี้เราอาจจะไปคนละเส้นทาง แต่วันหนึ่งเราอาจจะมาบรรจบกันใหม่ อย่างน้อยไม่ว่าทุกความสัมพันธ์จะเป็นยังไง เราจะภูมิใจที่เราได้เรียนรู้จากความเจ็บปวดนี้ไม่เสียเปล่า แฮชแท็ก เลือนลางแต่ชัดเจน ให้เวลาตัดสินและพิสูจน์ อยู่ที่เรา ให้เวลาปรับความเข้าใจ ช่วงนี้ต่างคนต่างทำงาน เป็นกำลังใจให้กัน งานนี้บรรดาแฟนคลับและคนในวงการบันเทิง ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่กันอย่างล้นหลาม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ